สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถึงเวลาแตกหักจริงแล้วล่ะค่ะพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะรทสชค่ะ วันนี้คุณสุชาตินะคะล่ารายชื่อ 21 สสในพรรคนะคะ ส่งถึงนายก ยื่นขอเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเลยนะคะ ตามที่เป็นข่าวมาตลอดเวลากว่า 1 ปีเลยนะคะเป็นที่รู้กันนะคะแรกๆก็พยายามปกปิดว่าไม่มีความขัดแย้งในพรรค แต่สถานการณ์ก็แสดงออกให้เห็นชัดเลยนะคะว่า มันเหมือนพรรคเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมานะคะต่างคนต่างโมต่างเหล่านะที่เข้ามาอยู่นะ พอ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่นะคะหรือจะอะไรก็ตามนะคะมันก็เป็นเหมือนพรรคเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมานะคะ แต่ ในกรณีนี้นะคะ ชัดออกมาก็คือว่า ทีแรกก็มีการ เหมือนไม่ค่อยอยากเปิดเผยตัวนะคะ เป็นข่าวมาเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เด่นชัดเลยคือคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย นัดกลุ่มสสกลุ่มหนึ่งนะคะ หลัก 20 คนไปรับประทานอาหารแล้วก็มีการแถลงนะคะถึงในอุดมการณ์เหมือนกันคล้ายๆกับอยากย้ายพรรคนะคะ คุณพีรพันธ์ในฐานะหัวหน้าพรรคนะก็พยายามที่จะใช้ความเป็น อำนาจของหัวหน้าพรรค รวมกับคุณเอกนัฏนะคะในฐานะเป็นเลขาธิการพรรคนะคะ แล้วก็กรรมการบริหารพรรคอยู่หลายท่านนะคะในส่วนของคุณพีรพันธ์ก็จะพยายามใช้อำนาจ ในความเป็นผู้บริหารพรรคนะคะ ในการที่จะสยบนะคะแล้วก็ คงอำนาจไว้ในพรรคนะคะ ก็มีการ ต่อรอง กันในพรรคเขานะคะ ถึงรวบรวมรายชื่อกันขึ้นมาได้จะว่าต่อรองก็ไม่ใช่มันเหมือนการงัดพลัง ในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการ ดึงทีมงาน ดึงเพื่อนร่วมงานก็คือสสนะคะมาอยู่ในกลุ่มของตัวเองได้นะคะแล้วก็เด่นชัด วันนี้หลักฐานชัดเลยนะคะ คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะสสบัญชีรายชื่อนะคะ รวบรวมรายชื่อสส ทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตรวมทั้งสิ้น21คนนะคะ ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ รายละเอียดหนังสือนี้คือแสดงความจำนง ว่า กลุ่มของพวกตนเนี่ยขอปรับคณะรัฐมนตรีขออภัยค่ะขอปรับรัฐมนตรีในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยเหตุผลสำคัญที่ระบุในหนังสือนั้นนะคะก็กล่าวถึง การที่ รัฐมนตรีเดิมของพรรคเนี่ย ไม่มีความสามารถในการผลักดันนโยบายหรือผลงานได้ดีพอ ได้มีประสิทธิภาพมากพอ แล้วก็อ้างถึง ข้อกังวลในด้านจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่ง ความหมายก็น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคคือคุณพีรพันธ์นะคะซึ่งมีประเด็นฟ้องร้องในเรื่องของ จริยธรรมเรื่องการแจกถุงยังชีพ แล้วก็ในเรื่องของการถือหุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ คุณสุชาติชมกลิ่นระบุไว้ในหนังสือนะคะ นอกจากหนังสือที่ส่งถึงนายกเนี่ย คุณสุชาติก็ยังได้แนบ บัญชีรายชื่อ ของสสนะที่ เป็น คนที่เหมือนกับว่าอยู่ใน อุดมการณ์ หรือมีเจตจำนงเดียวกับคุณสุชาตินะคะ จำนวน 21 สสนะไม่ได้มีเพียงรายชื่อนะคะ มีการเซ็นชื่อหรือว่ามีการลงนาม เพื่อแสดงว่า 21 รายชื่อเนี่ย เป็นตัวจริงไม่มีการแอบอ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า 21 รายชื่อนั้นประกอบด้วยใครบ้างนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะคนที่สองค่ะนางพิชรัตน์เลาหะพงษ์ชนะ อันนี้ก็สสบัญชีรายชื่อ คนที่3นายศาสตราศรีปานสสสงขลาค่ะ คนที่4นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลนี้สสนครศรีธรรมราช คนที่5นี่คุณวิชัยสุดสวัสดิ์สสชุมพร 6นายสันแซ่ตั้งสสชุมพร 7นายสุพลจุนใสสสชุมพร 8นายธนากรวังบุญคงชนะ อันนี้คือสสบัญชีรายชื่อ คนนี้จะเป็นคนสนิทแล้วก็เป็นคนที่ รับใช้พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ให้ความไว้วางใจอย่างใกล้ชิดมานะคะคือคุณธนากร คนที่9นี้นายวัชระ ยาวอาหาซันตัวนี้สสนราธิวาสค่ะ10นี้นายพิพัฒน์ รัตนรักษ์สสสุราษฎร์ธานี11นี้นายพันศักดิ์บุญแทนนี่ก็สสสุราษฎร์ธานีค่ะ12นายปรเมศจินาสสสุราษฎร์ธานี13นายถนอมพงษ์หลีกภัยสสตรัง14กุลวลีขออภัยค่ะ นพ ดิฉันกลัวอ่านชื่ออ่านนามสกุลท่านผิดนะคะต้องขออภัย นพอบรมดีนะคะสสราชบุรี ถ้าอ่านนามสกุลผิดขออภัยนะคะ15นางทิวันรัตน์อังกินันอันนี้สสเพชรบุรีค่ะ16จ่าเอกอภิชาติแก้วโกศลสสเพชรบุรี17นายจิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรี18นายเกรียงยศสุดลาภาสสบัญชีรายชื่อ19นายชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสบัญชีรายชื่อ20นายเกชาศักดิ์สมบูรณ์สสบัญชีรายชื่อแล้วก็21นายอนุชานาคาไสยสสชัยนาท จะเห็นว่าสส21คนเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่ออยู่5คน แล้วก็ มีคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ด้วยนะคะ ในของกรรมการบริหารพรรคอยู่ด้วย ซึ่ง การที่ คุณสุชาติเนี่ยรวบรวมรายชื่อ21สส ส่งถึงนายกนะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย การที่ ส่ง พรรคจะเป็นคนส่งชื่อ นะคะคนที่พรรคเห็นควรว่าคนคนนี้น่าจะเป็น ผู้มีความสามารถเป็นรัฐมนตรีของพรรคแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพรรค กระทรวงไหนปกติจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ในกรณีนี้ก็เหมือนที่เป็นข่าวมานานนะคะ ก็ ล่าสุดสัปดาห์ก่อนนี้ก็เปิดเผยตัวตนเด่นชัดเลยคุณสุชาติก็ออกให้สัมภาษณ์เลยแล้วก็มีการ แถลงงัดข้อกันตลอด10วันที่ผ่านมานะในประเด็นขับไล่ออกจากพรรคในประเด็น กล่าว โทษนะคะ กล่าวท้าให้ลาออกนะแต่ท้ายที่สุดคุณสุชาติก็ตัดสินใจใช้วิธีรวบรวม21รายชื่อสสพร้อมลงนามยื่นตรงถึงนายกขอเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเดี๋ยวความคืบหน้าจะเป็นยังไงเราติดตามข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ